สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า วันนี้ครูตาลมาในหัวข้อ heredity heredity แปลว่าการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ไปชมกันเลยค่ะ มาฝึกการสังเกตกันหน่อยค่ะ นักเรียนคะครูมีรูปภาพรูปหนึ่ง มีคุณพ่อ มีคุณแม่ แล้วก็มีลูกสาว เด็กๆลองสังเกตที่ลูกสาวของเขานะคะ ว่ามีลักษณะอะไรที่เหมือนคุณพ่อ มีลักษณะอะไรที่เหมือนคุณแม่ เริ่มจากสีผม คิ้ว ตา จมูก ปาก สีผิว หรือลักษณะของผิว แล้วทีนี้นักเรียนก็ลองสังเกตตัวเองนะคะว่าตัวเองมีลักษณะอะไรที่เหมือนคุณพ่อ หรือมีลักษณะใดที่เหมือนคุณแม่ จากนั้นทำภาระงานที่สิบนะคะ นักเรียนลองสังเกตคนในครอบครัว แล้วบันทึกผลลงไปในตารางให้เรียบร้อย หากใครที่ไม่สะดวกนะคะในการสำรวจคนในครอบครัว ก็สามารถใช้รูปนี้เป็นโจทย์ในการทำก็ได้นะคะ นักเรียนก็จะเห็นแล้วว่า นักเรียนเองมีลักษณะบางอย่างที่คล้ายคุณพ่อ และมีลักษณะบางอย่างที่คล้ายคุณแม่ บางคนก็อาจจะไม่มีลักษณะที่เหมือนคุณพ่อคุณแม่เลย แต่ว่าไปเหมือนกับคุณปู่หรือคุณย่า ไปเหมือนคุณตากับคุณยาย ลักษณะเหล่านี้เราเรียกว่าลักษณะทางพันธุกรรมค่ะ ลักษณะทางพันธุกรรมคือลักษณะต่างๆในสิ่งมีชีวิตที่เป็นลักษณะทางพันธุกรรม สามารถถ่ายทอดจากรุ่นหนึ่งไปยังรุ่นต่อๆไปโดยผ่านทางเซลล์สืบพันธุ์ ยกตัวอย่างลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ เช่น ลักษณะเส้นผม บางคนมีผมหยักศก บางคนมีผมตรง ลักษณะสีผม บางคนผมสีดำธรรมชาติ บางคนเป็นผมสีบลอนด์โดยธรรมชาติ ลักษณะหนังตา บางคนมีตาชั้นเดียว บางคนก็มีตาสองชั้น ลักษณะสีตา บางคนตาสีน้ำตาล บางคนตาสีฟ้า ลักษณะของลักยิ้ม บางคนมีลักยิ้ม บางคนไม่มีลักยิ้ม ลักษณะการห่อลิ้น บางคนห่อลิ้นได้ บางคนห่อลิ้นไม่ได้ ลักษณะการมีติ่งหู บางคนมีติ่งหู บางคนไม่มีติ่งหู ลักษณะทางพันธุกรรมสามารถแปรผันได้ยกตัวอย่างเช่น ความสูง น้ำหนัก สามารถเปลี่ยนไปตามลักษณะการใช้ชีวิตได้ค่ะ เช่น คุณพ่อเตี้ย คุณแม่เตี้ย ลูกออกมาก็มีลักษณะเตี้ยใช่ไหมคะ ถ้าอยากเพิ่มความสูงก็สามารถมีวิธีเพิ่มความสูงได้โดยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ มันออกกำลังกาย เป็นต้นค่ะ สิ่งที่ไม่จัดเป็นลักษณะทางพันธุกรรม ได้แก่พวกความสามารถ ความถนัด ความฉลาด ความชอบ การศัลยกรรม โรคต่างๆที่ไม่ได้เกิดจากความผิดปกติในระดับพันธุกรรม สิ่งที่ครูตาลพูดไปในสไลด์ที่แล้วเนี่ยก็คือเป็นลักษณะทางพันธุกรรมของมนุษย์ จริงๆสิ่งมีชีวิตทุกชนิดก็จะมีลักษณะทางพันธุกรรมเป็นของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น สุนัข สุนัขก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ใช่ไหมคะ บางชนิดมีลักษณะที่เป็นหูตั้ง บางชนิดหูตูบ บางชนิดขนสั้น บางชนิดขนยาว และมีสีขนที่แตกต่างกัน มีลักษณะหางก็แตกต่างกัน ลักษณะลำตัวขนาดลำตัวก็แตกต่างกัน เป็นต้นค่ะ จากลักษณะทางพันธุกรรมที่พบในคนและสัตว์ คราวนี้มาดูลักษณะทางพันธุกรรมในพืชกันบ้าง ค้นพบโดยบาทหลวงโยฮันเกเกอร์เมนเดล โดยศึกษาจากต้นถั่วลันเตาค่ะ ต้นถั่วลันเตามีลักษณะทางพันธุกรรมมากมาย แต่คราวนี้เราจะมาดูกันที่สีของดอก เขาได้นำการทดลองนะคะ เขาได้ทำการทดลองนะคะ โดยนำต้นถั่วลันเตาที่มีดอกสีม่วง ผสมกับต้นถั่วลันเตาที่มีดอกสีขาว เด็กๆคิดว่าถ้าสีม่วงผสมกับสีขาว ลูกออกมาจะเป็นสีอะไรคะ จากการทดลองการศึกษาพันธุกรรมของเมนเดลนะคะ เมื่อนำสีม่วงมาผสมพันธุ์กับดอกสีขาว จะได้รุ่นลูกของต้นถั่วลันเตานะคะ เป็นลักษณะดอกสีม่วงทั้งหมดค่ะ จากนั้นเด็กๆไปดูภาพเล็กนะคะ เขาได้นำรุ่นลูกเนี่ยมาผสมพันธุ์กันเอง สีม่วงผสมกับสีม่วง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือในรุ่นหลานมีลักษณะสีขาวปรากฏออกมาคิดเป็นหนึ่งในสี่ เด็กๆคิดว่าอะไรที่ทำให้สิ่งมีชีวิตมีลักษณะที่เหมือนกัน หรืออะไรที่ทำให้สิ่งมีชีวิตแตกต่างกัน ขออธิบายดังนี้นะคะ ลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยมีมากมายไม่ว่าจะผม ผิว สีตา หรือลักษณะการมีติ่งหูหรือไม่มีติ่งหู ในร่างกายของเราจะมีหน่วยที่เล็กที่สุดเรียกว่าเซลล์ค่ะ และในเซลล์ของเราจะมีหน่วยพันธุกรรมที่ถูกเก็บไว้ในนิวเคลียส หน่วยพันธุกรรมนั้นหรือยีนจะปรากฏอยู่บนโครโมโซม ประกอบไปด้วย ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ นี้จะทำหน้าที่ในการกำหนดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต หน่วยพันธุกรรมนี้นะคะจะถูกถ่ายทอดจากสิ่งมีชีวิตรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งนะคะ โดยผ่านเซลล์สืบพันธุ์ค่ะ เซลล์สืบพันธุ์ในเพศชายนะคะ จะเรียกว่าเซลล์อสุจิหรือสเปิร์มค่ะ ส่วนเซลล์สืบพันธุ์ในเพศหญิงนะคะ จะเรียกว่าเซลล์ไข่หรือ egg cell ค่ะ เมื่อเพศหญิงและเพศชายมีเพศสัมพันธ์กันนะคะ ผู้ชายจะให้เซลล์สเปิร์มนะคะ ออกมา ส่วนผู้หญิงก็จะให้เซลล์ไข่ เมื่อเซลล์สเปิร์มผสมกับเซลล์ไข่นะคะ จะได้เป็นตัวอ่อนนะคะ ฉะนั้นตัวอ่อนนี้ก็จะมีจำนวนโครโมโซมจากคุณพ่อ ยี่สิบสาม แท่ง คุณแม่ ยี่สิบสาม แท่ง รวมโครโมโซมทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด สี่สิบหก แท่ง หรือ ยี่สิบสาม คู่นะคะ ซึ่งสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดเนี่ยจะมีจำนวนโครโมโซมที่ไม่เท่ากัน มนุษย์จะมี สี่สิบหก แท่งนะคะ แมวมี สามสิบแปด แท่ง หัวหอมมี สิบแปด แท่ง เป็นต้นค่ะ ซึ่งตัวโครโมโซมนี้นั่นเองที่เป็นที่อยู่ของหน่วยพันธุกรรม ซึ่งจะทำหน้าที่ในการควบคุม และถ่ายทอดข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะทางพันธุกรรมต่างๆของสิ่งมีชีวิต เช่น ลักษณะของเส้นผม ลักษณะดวงตา เพศ และผิว เป็นต้นค่ะ ฉะนั้นสิ่งที่ทำให้เรามีลักษณะที่เหมือนหรือแตกต่างกัน นั่นก็เพราะว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเนี่ยมีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม จากรุ่นพ่อรุ่นแม่ไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน หรือรุ่นต่อๆไป โดยลูกจะได้รับยีนจากทั้งพ่อและแม่ผ่านเซลล์สืบพันธุ์ ลักษณะปรากฏในรุ่นลูกจะเรียกว่าลักษณะเด่น ลักษณะที่ไม่ปรากฏออกมาจะเรียกว่าลักษณะด้อยค่ะ เด็กๆทำการทบทวนนะคะในภาระงานที่ สิบเอ็ด โดยให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดทั้งสองหน้านี้นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาในไลน์ส่วนตัวครูตาล วันนี้ครูตาลก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ